สวัสดีครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ บ่ได้มาขายลำโพงนะพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้มาขายเครื่องคีบอ้อยนะครับ มื้อนี้นะครับ มาที่นะครับ อำเภอลืออำนาจนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม อันนี้เสี่ยสดชื่นเพิ่นไปดาวมาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจ้างไปบุญกฐินเลยเด้อนี่นะครับ นี่ ดังอย่างดีครับ เปิดฟังมื้อเช้านะครับ ไปสั่งอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อำเภอหยังบุนี่นะครับ เราสั่งไป เราสั่งไว้แล้วล่ะครับ เรามาแวะเอานะครับ เรามาส่งคีบอ้อยอยู่ลืออำนาจนะครับ นี่ครับผม อำนาจเจริญนะครับ ตัวนี้นะครับ พ่อเรานะครับ ไปสั่งผมอยู่อู่เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็น M5000 บ่พี่น้อง สีนี่ละนะครับ ตัวนี้หนักนะครับ เป็นจังไดล่ะ เฮาสิยกไหวล่ะ <laughs> หนักอีหลีเด้ หนักเติบพี่น้อง มันหลุด มันโค้งใหญ่เนาะนะครับ แต่กะนะครับ เดี๋ยวค่อยจะเบิ่งกัน ตัวนี้ เพิ่งมาฮอดนะครับ ออกมามื้อเช้า จัก 6 โมงเช้านะพี่น้อง มาฮอดบ่ายโมง บ่ายโมงหน่อยๆนะครับ แต่ว่ารอรถไถอยู่ รถไถทันมาพี่น้องนะครับ อยู่อำเภอลืออำนาจนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มื้อนี้ครับ มื้อวานนะครับ เอฟซีโทรมาสั่งอีกสามเครื่องเลยนะครับ ทั้งแนวยกมันนะครับ อยู่อำเภอ อยู่ระยองนะครับ แนวยกมันฟอร์ดนะครับ อยู่อำเภอหยังบ่ ผมเคยไปติดอยู่ เพิ่นเอาเบอร์โทรนำกันนะครับ เพิ่นเห็นตัวอย่างเพิ่นก็ไปเอาเบอร์โทร แล้วก็อีหยังอีกอะ แนวคีบอ้อยนะครับ อยู่เลาะๆบ้านผมประคำนะครับ คีบแบบความหงายบ่ได้นะครับ 47 แรง แล้วก็อีกอันหนึ่ง เป็นอีหยังบุพี่น้องจำ แนวคาดมัน แนวคาดมัน อยู่อำเภอหนองกุงศรีนะครับผม จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แนวคาดมัน 36 แรงนะครับ เพิ่น เดี๋ยวนี้เพิ่นยืมของหมู่เพิ่นใช้งานอยู่นะครับ ตัวนี้ สวัสดีครับตา ฮ้อนบ่ ครับ แสดงว่าบ่ฮ้อนดอกเนาะ ถอดเสื้อไหมนะครับ หนักเติบนะครับ ไอ้แนวคาดมัน 36 แรงนะครับ อยู่อำเภอหนองกุงศรีนะครับ เพิ่นยืมของอันน้องเราหรือของหมู่เราล่ะ ตอนนี้มาใช้ เพราะว่าปีก่อนผมไปติดให้ลูกค้า เพิ่นเห็นการใช้งานนะครับ เพิ่นก็สั่งมาใช้งานนะครับ แล้วตอนนี้เพิ่นก็ยังใช้อยู่ เพิ่นยืมกันแล้ววะ แล้วมื้อเช้าเพิ่นก็โทรมาสั่ง มื้อวานนะครับ แนวคาดมันลงรถนะครับ โอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยกเหล็กก่อนครับ มาแล้วนะครับ ยาวเลย ยาวเลยนะครับ รุ่นเก่านะครับ หัวเรียบนะครับ M5000 ยาวเลย ยาวเลย เปลี่ยนทางนี้ได้ M5000 นะครับ อยู่ลืออำนาจเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเอฟซีท่านใดนะครับ อยากเบิ่งตัวอย่างหรือว่าอยากนะครับ เบิ่งนะครับ อุปกรณ์เฮาก็เบิ่งได้นะครับ สามารถเลียนแบบได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ผู้ใดมีความสามารถนะครับ ก็เบิ่งเป็นตัวอย่างนะครับ เบิ่งได้เฮ็ดครับ ซอยกันทุกคนครับพี่น้องนะครับ พยายามนะครับ ลดต้นทุนเพิ่มรายได้เกษตรกรเฮานะครับผม สำหรับผมก็บ่แม่นเฮ็ดแต่อู่นะครับ ผมก็มีเฮ็ดไฮ่มันนะครับ ปีนี้สิเฮ็ดไฮ่อ้อยนะครับ ไฮ่มันก็หลายไฮ่อยู่ แล้วก็มีสวนเกษตรอีกนะครับผม สวนเกษตรผสมผสานอีก 20 กว่าไร่นะครับ ให้พอได้ลูกน้องทีมงานเฮามีงานเฮ็ดกันนะครับ บ่มีแต่อู่นะครับเด้อ นะครับ เฮ็ดไฮ่คือพี่คือน้องเฮานั่นแหละครับ ก็อยากให้พี่น้องเฮาได้นะครับ ของราคาบ่แพงนะครับ นะ ของแบบครอบครัวเฮานะครับ ก็คือซอยกันนะครับ สำหรับผู้ใดมีความรู้ความสามารถก็นะครับ สามารถเบิ่งตัวอย่างแล้วก็เอาไปเฮ็ดเองก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็อาจสิลงทุนหลายนะครับ เป็นแสนพู้นล่ะครับ ต่อคันต่อชุดหรือว่าแสน แสนกว่าๆ เลยล่ะครับผม สำหรับคีบอ้อย เพราะว่าอุปกรณ์มันหลายอย่างพี่น้อง กว่าสิมาเป็นคันหนึ่งหรือเครื่องหนึ่ง แนวยกมัน เอฟซีผมก็หลายที่เพิ่นเฮ็ดเอาเองนะครับ ก็หลายนะครับ เพิ่นก็โทรมาสั่งพวกระบบไฮดรอลิกผมก็หลายนะครับ บ่ปิดกั้นผู้ใดนะครับ เฮ็ดนะครับ ซอยกัน เพราะว่าเฮาก็เป็นลูกเกษตรกร ลูกชาวนานะครับ บ่ได้เก่งนะครับ บ่ได้เก่งนะครับ บ่ได้ยกยอปอปั้นของเก่ง แต่ว่าเฮาขยันก็พอนะครับ ขยันจดจำและเรียนรู้นะครับ เพราะผมก็เฮ็ดมัน เฮ็ดอ้อย เฮ็ดหลายๆ อย่างนะครับ แต่ค่อยๆ พัฒนาไปนะครับ อันใดผิดพลาดเฮาก็แก้ไขแค่นั้นนะครับ แต่ว่าก็เฮ็ดให้พี่น้องเฮาให้มันดีที่สุดนะครับ เท่าที่เฮาเฮ็ดได้นะครับ บ่ปล่อยพี่น้องทิ้งก็แล้วกันนะครับ ถ้ามีปัญหาหยังก็โทรหาทีมงานเฮาได้เลยนะครับ ถ้าเฮาไปบ่ได้ เฮาก็ส่งอะไหล่ไปให้พี่น้องเฮานะครับ เอา เดี๋ยวคอยถ้าเบิ่งนะครับ จะติดตามกันเบิ่งอีกนะครับ นะครับ เดี๋ยวบ่หลายนะครับเด้อ ตอนนี้ก็ไล่เชื่อมกระบอกยกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวสิใส่หัวนะครับ นี่ครับ ลักษณะของหัวเฮานะครับเด้อ เบิ่งได้พี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับ กระบอกคู่ให้นะครับ จับ เอาเล็งให้กันนู้น ระวังน็อตเด้อนะครับ ปาดท่อออกนะครับ แล้วก็แตกไหม เอาโน้มไปข้างหลังก็ได้ดอก บ่ต้องออกไกลปานนั้น เอาใกล้ๆ กระบอกกันนะ นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวนะครับ เราก็สิได้ใส่หัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่หัวเสร็จก็ตั้งกระบอก แล้วก็สิโชว์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ช่องทางการติดตามนะครับ พอดีเลยครับ นะครับ จังหวะพอดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ รถรุ่นนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอ้ย บ่มีเบอร์ M5000 พี่น้อง มันเป็นหัวเหลี่ยม ตัวนี้เป็นอ้ายของ M60 แหละพี่น้องนะครับ การเดินสายนะครับ เบิ่งได้พี่น้องนะครับ เมื่อวานทางจังหวัดชัยภูมิเพิ่นก็มาเบิ่งอยู่อู่นะครับ อยู่อำเภอเนินสง่าของเรา 40 แรงนะครับ จะได้คีบอ้อยไปใส่นะครับ งานนะครับ ปีนี้ว่าซั่นว่านะครับ นี่แหละนะครับ ปาดท่อออก ลบรางบ่ มันเปิดลบรางตัวโน้น เวียงไปข้างหลังนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เรียบเนี่ยครับ กำลังเดินส่งถึงสาย ปาดดาก นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่สิมีดึงหลังคาให้พร้อมนะครับ นี่เด้อ งานของผมจะดึงหลังคาให้พร้อมนะครับ นะครับ ตัวนี้ ดึงหลังคา กระบอกดำนะครับ โคนดำ แป๊บดำนะครับ มีหม่องใส่แก้วน้ำ ใส่น้ำให้พร้อม เหมือนแนวยกมันนะครับ สไตล์เดียวกันนะครับ ตัวนี้มันพัฒนาต่อยอดมาจากแนวยกมันนะครับ แล้วก็ต่อยอดราคาก็บ่แพงสำหรับผู้ใดอยากได้คีบ หรือว่าผู้ใดอยากเอา 2 in 1 3 in 1 4 in 1 ได้เบิดนะครับ กระบะตักก็ได้นะครับ แนวยกมันก็ได้ คีบอ้อยก็ได้ หรือผู้ใดที่เอากระเช้าต่อก็ได้นะครับ ได้สามสี่อย่างนะครับ นะครับ ไล่เบิ่งคลิปวิดีโอเฮาเอานะครับ กระเช้าก็มีนะครับ ปากตักก็มี แล้วแต่เฮามีทุนหน่อยทุนหลายนะครับ ตัวนี้ถอดออกนะครับ 2 in 1 ก็มีอยู่จังหวัดเลยนะครับ MU เป็นแนวยกมันบวกคีบอ้อยนะครับ อำเภอภูหลวงนะครับ แถวๆ ภูหอนะครับ ตัวนั้นเอา 2 in 1 นะครับ 2 in 1 ผมตินะครับ ตัวนี้ผมติดต่อให้เพิ่มอีกประมาณ 50 เซน แต่ว่าเป็นคอสั้นๆ เพื่อว่าให้มันรับกับคอยกมันเฮานะครับ นะครับ เป็นงานชิ้นใหม่ที่ว่าเฮาพัฒนาใหม่มันดีขึ้นนะครับ เพื่อพี่น้องเฮายกอ้อย ยกมันหลายจังซี่ มันย้านมันหักมันงอนะครับ ผมก็เลยเฮ็ดเป็นอีกท่อนหนึ่งเสริมให้ความแข็งแกร่งขึ้นมาอีกนะครับ นี่ครับพี่น้อง โอเคนะครับผม เดี๋ยวค่อยจะไปเบิ่งกันนะครับ นะครับ เดินระบบน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวสิลองน้ำมันนะครับ กันให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับผม ครับ กำลังขันน็อตนะครับผม ที่ว่าจุดที่ว่าเฮาสามารถถอด แล้วก็เฮ็ดท่านี้ไว้นะครับ ค้ำไว้แขวนไว้นะครับ M5000 นะครับ อยู่ที่อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มาติดให้นะครับ ท่านนายกนะครับผม อบต. นะครับ ออกมาข้างนอกเลย สดชื่น
เอาลงมาใหม่ด้วยกัน ลงมาตั้งตรงนี้ว่าแล้วอีกเท่าไหร่บ่บนบ่แจก
ซ้ำอีก ซ้ำอีก นะครับ ตัวนี้ปั๊มเร็วอยู่ดอกพี่น้อง ตัวนี้เป็นปั๊มในรถนะครับเด้อพี่น้องนะครับ นะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้ปั๊มนอกก็มีนะครับ บริการนะครับผม ตามระยะทางนะครับ นะครับ ผู้ใดอยากได้นะครับ สั่งจองเข้ามาได้นะครับ ผู้ใดอยากได้สีส้ม สีน้ำเงิน สีเขียว สีดำนะครับ มีคันหนึ่งแปลกกว่าหมู่ สีชมพูพี่น้องนะ คอยจะเบิ่งติดตาม MU นะครับ อยู่ที่อำเภอแวงน้อยนะครับผม คอยเบิ่งยนต์เป็นจังไดออกมานะครับ เป็นตาหัวคือเป็นตาไห้ <laughs> เป็นตาเบิ่งคือเป็นตาแบบ คือผู้สาวส่ำน้อยบ่ ออกมา ออกมาเลย โอ้โอ้โอ้ <laughs> งับเบิ่ง งับเบิ่ง เออ เดี๋ยวจะลองให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ นะครับ
บ้านนี้ เวลาเฮานั่นใส่แรงกำโตต้องเร่งนำแม่นบ่ครับนี่
นะครับ ตัวนี้มันเป็นปั๊มในรถนะพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ
กำลังรถพอดีเลย
กำลังหัวฉีดผู้ดี
ผมก็นึกว่าถ่ายบ่
บ่แม่นหัวฉีดผู้ดี
นะครับ
จักนึกว่าถ่ายบ่สะอาดบ่จัก
เปลี่ยนกรองเป็นหยังนำก็ได้ครับ
เปลี่ยน เอาเฟืองท้ายมาซ่อมเบิดหนึ่งอะ ขอเฟืองท้าย
นะครับ ตัวนี้เป็นคลิปครอบครัวเฮาเด้อครับเด้อ นะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้นะครับก็สั่งจองเข้ามาได้นะครับ มื้อนี้อยู่ลืออำนาจนะครับผม จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ บ้านแมดนะครับ นะครับ ของนายก อบต. เฮาเนี่ยนะครับผม นะครับ งานสวยๆ จากค่ายเราเลยนะครับ วันนี้สีส้ม หัวเหลืองโทนดำนะครับ โทนตัดดำ
อันนี้ยก
นะครับ แม่นครับ อันนี้ยก
แห้งให้ยกเร็ว
แม่น แม่นครับ ครับ
ของเร่งแห้งให้ยกเร็ว
สำหรับผู้ใดอยากได้ปั๊มนอกก็มีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดสนใจปั๊มนอกปั๊มในได้เบิดแหละครับผม มีบริการทุกอย่างนะครับ สำหรับผู้ใดมักแบบใดก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ก็เก่าเติบอยู่นะครับพี่น้อง ตัวนี้ส้มตัดดำนะครับ เอ้ย แม่นนะครับ ส้มตัดดำแล้วหัวเหลืองนะครับ นะครับ บริการติดตั้งถึงหน้าบ้านเหมือนเดิม ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ทั่วประเทศนะครับ เอาพี่น้องเนาะ จั่งไปพ้อกันอยู่ที่อำเภอเมืองมุกดาหาร เติมหัวคีบเล็ก ให้กับลูกค้าเก่าแนวยกมันนะครับ 45 แรงกันต่อเลยนะครับ มานะครับ วันที่ 23 นะครับ มื้ออื่นเดินทางวันที่ 22 นะครับ